สวัสดีครับเพื่อนๆครับ <coughs> ขออภัยครับ ก็กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับกับการพรีวิวลูกหนังอังกฤษนะครับ ก่อนที่จะไปพรีวิวเกมในค่ำคืนนี้ นะครับ ขออนุญาตไป เลาะตะเข็บแอนฟิลด์สักหน่อยนะครับ เมื่อคืนนะครับอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็ ออกมายืนยันแล้วนะครับว่า เจเรมี ฟริมปงครับ ก็บาดเจ็บ hamstring ครับก็หมดสิทธิ์ ช่วย ลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหหลายเกมเลยนะครับ ยาวไปจนถึงเดือนธันตุลาโน่นนะครับ ก็ เป็นการเจ็บ hamstring ที่ ก็น่าจะหนักหนานะสำหรับ นักฟุตบอลนะครับ เพราะว่าการใช้กล้ามเนื้อ หนักๆเนี่ยในฟุตบอลอังกฤษเนี่ยมันมี มากมายนะครับ ถ้าไม่ฟิตจริงเนี่ยโอกาสที่จะยืนระยะได้เนี่ยโอ้โหยากจริงๆนะครับอ่ะนอกจากฟริมปงแล้วนะครับโจโกเมสก็ยัง ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็อาจจะทำให้ สล็อตเนี่ยจะมีปัญหากับเกมเจอนิวคาสเซิลที่จะถึงนี้ในค่ำคืนวันจันทร์นะครับ นอกจากนั้นนะครับ แบดลี่ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ อาจจะต้องโยก โซโบสไลเข้ามาเป็นแบ็คขวาหรือไม่ก็เคอร์ติสโจนนะครับ นี่คือ ข่าวของลิเวอร์พูลส่วนตลาดซื้อขายนะครับฮาวิเอเลียตก็มีข่าวกับ แอร์แบร์ไลซิกนะครับ ก็ ยังต้องดูครับว่าข่าวนั้นจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ก็ติดตามข่าวสารกัน ส่วนมาร์คเกฮีครับ ยังมีชื่อเล่นให้กับคริสตัลพาเลซนะครับในค่ำคืนนี้ในฟุตบอล คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ก็อาจจะ มีแววนะครับว่าจะต้องอยู่พาเลซ จนถึงมกรานะครับนะไปดูพรีวิวครับค่ำคืน วันศุกร์นะครับ คู่แรกเลยนะครับ แน่นอน เชลซีครับจะบุกไปเยือน เวสต์แฮมนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับลอนดอนดาร์บี้นะครับ เกมล่าสุดนะครับของเชลซีเนี่ย เปิดบ้านเสมอกับ คริสตัลพาเลซไป 0-0 นะครับ ลูกทีมของมาเลสกาเนี่ยอาจจะ ยังไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่คว้าแชมป์สโมสรโลกมาใน ช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็มี การเตรียมทีมกันน้อยนะครับ ก็คือ พัก พอจบสโมสรโลกพักนะครับ กลับมาเตะพรีเมียร์ลีกนะครับ ตอนนี้เครื่องยังช็อตอยู่นะครับสำหรับเชลซีนะ ก็ไปดูข่าวๆหน่อยครับ เราเริ่มจากเจ้าบ้านก่อนนะครับ หลุยส์กิลเฮลเมอร์นะครับ นักเตะของเวสต์แฮมเนี่ยก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนซัมเมอร์วิลเนี่ย ก็ยังต้องรอทดสอบความฟิตนะครับส่วนเชลซีนะครับ คนที่ไม่มีชื่อแน่ๆเลยก็คือ รีไวคอวิลนะครับเจ็บ นะครับราเวียเจ็บ บาเดชิลนะครับก็ยังเจ็บนะครับส่วนมูดิกเนี่ย ก็ยังมีปัญหาส่วนตัวอยู่นะครับ ก็นี่คือ ข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ เชลซี ส่วน นะครับฟอร์มล่าสุด นะครับ ฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีม โอเคว่า เชลซีเนี่ยเพิ่งเสมอพาเลซนะครับ แล้วก็ ฟุตบอลสโมสรโลกก็เอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง 3-0 นะครับทีมไหนก็แพ้นะครับแต่เสร็จเชลซีนะฮะก็ต้องยอมรับว่าเชลซีเนี่ยเขี้ยวจริงนะครับ ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยก็ บุกไปแพ้ซันเดอร์แลนด์ 3-0 เลยนะครับ ในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็น สโมสรน้องใหม่อย่างซันเดอร์แลนด์นะครับกระทุ้งเวสต์แฮมไปได้3ดอกก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับ เวสต์แฮม นะส่วน Head to Head นะครับ5นัดหลังสุดที่เจอกันก็ไม่ต้องพูดถึงครับเชลซีเนี่ยดีกว่าเยอะนะครับ ก็ไม่ต้อง5นัดหลังสุดเนี่ย โอ้โหชนะได้ถึง4อ่ะชนะ3นะครับเสมอ1แล้วก็แพ้1นะครับนี่คือ5นัดหลังสุดของ ทั้ง2ทีมนะครับ ไปดู11ผู้เล่นดีกว่านะครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับในค่ำคืน วันศุกร์นี้นะครับ เราไปดู11ผู้เล่นของ ทั้ง2ทีมนะฮะเราเริ่มจากเจ้าบ้านเวสต์แฮมนะครับ ฮามันเซ่นนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับ3เซนเตอร์แบ็กนะครับใช้ ฮาเกิร์ดคิวแมนแล้วก็โตริโบนะครับ ส่วนวิงแบ็กนะครับด้านขวาใช้วานิสก้าซ้ายเป็นดียุบนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กครับซูเซกกับอันวาเรสนะครับ ส่วน double ten ครับใช้ปาเกต้าโบเว่น นะครับหน้าเป้าเป็นหน้าที่ของฟูคุกนะครับ เชลซีครับ 4-2-3-1 นะครับ แบ็คขวาเป็นเจมส์ครับซ้ายเป็น คูคูเรล่านะครับส่วนเซนเตอร์แบ็ก นะครับ ซาโลบากับอาเซียมปงนะครับผู้รักษาประตูนะฮะลืมนะครับข้ามผู้รักษาประตูไปก็เป็น ซานเชสนะครับ มิดฟิลด์ตัวกลางครับไกเซโดกับ แฟร์นันเดสนะครับส่วนตัวรุกครับ ใช้เนโต้พาวเมอร์แล้วก็คริสเทนนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นหน้าที่ของเปโดนะครับเปโดนี่สโมสรโลกเนี่ย โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับส่วน พาเมอร์นะครับก็ เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยทั้ง2คนยังไม่มีสกอร์นะครับ ไปดูผลที่คาดดีกว่าครับ ผลที่คาดในค่ำคืนนี้นะฮะสำหรับเชลซีกับเวสต์แฮมเนี่ยผมยังมองว่าเชลซีเนี่ยดีกว่าชัดเจนเลยนะครับก็ไม่น่าจะพลาด3แต้มนะครับ เชลซีน่าจะบุกเอาชนะได้2-0นะครับเจอกันค่ำคืนวันศุกร์นะครับ ตี 2นะฮะเช้าวันเสาร์นะครับก็คือคืนวันศุกร์ ตี 2นะครับเจอกัน